ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย จากที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนกันในวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมา ช่วงเวลานั้นดาวพฤหัสบดีก็เดินเร็วผิดปกติมาตลอด ภาษาโหรเราเรียกว่าเดินเสิร์ชตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคม ถึง 23 สิงหาคม 2568 หรือประมาณ 3 เดือนครึ่ง จากการเดินเร็วต่อเนื่องทำให้ดาวพฤหัสเดินเลยไปที่ราศีมิถุน ไปจนถึงข้ามเขตไปจนถึงราศีกรกฎในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 โดยทั่วไปพฤหัสมีความเร็วเฉลี่ยปีละ 1 ราศี การที่ดาวพฤหัสเดินข้ามราศีก่อนเวลาอันควรแบบนี้จึงทำให้เกิดความวิปริตขึ้น โหราจารย์ท่านเรียกอาการแบบนี้ว่าการเดินวิปริตข้ามราศีคือไม่ใช่การยกย้ายราศีจริงๆ ทีมงานตาณฑวะจึงทำคลิปนี้เพื่ออธิบายถึงการเดินข้ามราศีของดาวพฤหัสและวกกลับไปยังราศีเดิมพร้อมคำพยากรณ์สำหรับทุกราศีในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเดินวิปริตข้ามไปราศีกรกฎเป็นระยะเวลา 2 เดือน 22 วันมาดูกันนะครับ
หมายเลขคำพยากรณ์เรื่องดาวพฤหัสจรวิปริตเข้าราศีกรกฎช่วงวันที่ 2 ตุลาคมถึง 23 ธันวาคม 2568 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ช่วงที่ 1 คือวันที่ 2 ถึง 23 ตุลาคม ท่านจะห่างไกลจากผู้ใหญ่ที่มีความรู้ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือ ช่วงที่ 2 คือวันที่ 24 ตุลาคมถึง 7 พฤศจิกายน จะเกิดความสั่นคลอนในความเชื่อถือผู้ใหญ่ที่อยู่แดนไกล ความรู้ที่ได้จากแดนไกลหรือต่างประเทศกลับนำมาใช้ไม่ค่อยได้ผล ช่วงที่ 3 คือวันที่ 8 พฤศจิกายนถึง 23 ธันวาคม ผู้ใหญ่ที่อยู่ไกลกลับใช้ปัญญาในทางลบ หรือใช้ความรู้ในทางที่ผิด เจ้าชะตาจะเกิดหมดศรัทธาในความรู้ที่ได้จากแดนไกลหรือต่างประเทศ ในช่วงที่ 1 ถึง 2 ก็คือตั้งแต่ 2 ตุลาคมถึง 7 พฤศจิกายน มีดาวก๊กวิญญาณคุ้มครองเรื่องการงานและสิ่งที่กระทำให้มีความแคล้วคลาดปลอดภัย และคอยให้พรเมื่อทำสิ่งที่ดีๆ การงานจะได้สำเร็จสมตามความปรารถนาค่ะ
ในหน้านี้ทีมงานได้ทำกราฟิกแสดงการเดินของดาวพฤหัสมาให้แฟนๆรายการได้รับชมกันแบบง่ายๆ เริ่มจากทางซ้าย ดาวพฤหัสโคจรแบบเร็วๆ คือเดินเสิร์ชเข้ามาที่ราศีมิถุนในวันที่ 13 พฤษภาที่ผ่านมา ด้วยการเดินที่เร็วมาก คือเสิร์ชไปจนถึงวันที่ 21 สิงหาหรือ 3 เดือนเศษๆทำให้ดาวพฤหัสเดินมาอยู่ใกล้ๆขอบราศีมิถุน เมื่อใกล้เข้าขอบราศีมิถุน ต่อกับราศีกรกฎ ดาวพฤหัสก็กลับมาเดินปกติเป็นเวลา 2 เดือน คือเริ่มจาก 21 สิงหาคม และข้ามอาณาเขต ราศีกรกฎในวันที่ 2 ตุลาคม และยังเดินปกติไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคม จึงเริ่มชะลอหรือเดินช้าลง ดาวพฤหัสจะเดินช้าช้าลงจนถึงหยุดนิ่ง หรือเดินมนเป็นเวลา 15 วัน ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาถึง 7 พฤศจิกายน จากนั้นดาวพฤหัสก็เริ่มถอยองศาหรือเดินย้อนกลับ จุดที่ดาวพฤหัสอยู่ในราศีกรกฎที่ 2 องศา 51 ลิบดา หรือวันที่ 8 พฤศจิกายน ดาวพฤหัสก็จะเริ่มพัก คือถอยกลับไปยังราศีมิถุน จนข้ามอาณาเขตกลับเข้าสู่ราศีมิถุน ในวันที่ 23 ธันวาคม 2568 นับรวมเป็นเวลาที่ดาวพฤหัสวิปริตข้ามมาที่ราศีกรกฎ 2 เดือน 22 วัน คือช่วงวันที่ 2 ตุลาคม ถึง 23 ธันวาคม 2568 ตอนนี้เราจะมาโฟกัสการโคจรของดาวพฤหัสบดี เฉพาะช่วงที่ข้ามเลยเข้ามาในราศีกรกฎ พฤหัสได้ทำเนียบดี คือเป็นมหาอุดมีพลังสูงสุด สรุปได้ดังนี้ ช่วงที่ 1 พฤหัสเดินปกติ คือวันที่ 2 ถึง 23 ตุลาคม 2568 เท่ากับ 22 วัน ช่วงที่ 2 พฤหัสเดินมน คือช่วงวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 7 พฤศจิกายน 2568 เท่ากับ 15 วัน และช่วงที่ 3 คือช่วงที่พฤหัสเดินพัก ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน ถึง 23 ธันวาคม 2568 เป็นระยะเวลา 46 วัน ช่วงที่ 1 ระยะเวลา 24 วัน ดาวพฤหัสเดินปกติวันที่ 2 ถึง 23 ธันวาคม จะส่งผลถึงราศีที่ดาวพฤหัสโยกถึง 6 ราศี คือร่วมราศี ราศีกรกฎ ราศีที่เล็งคือราศีมังกร ราศีโยกหน้าคือราศีพฤษภ โยกหลังคือราศีกัน ตรีโกณหน้า ราศีมีน และตรีโกณหลังคือราศีพิจิก ร่วมราศีส่งผลแรง 100% ราศีที่เล็งส่งผล 75% ส่วนโยกและตรีโกณส่งผล 50% ช่วงที่ 2 เป็นเวลา 15 วัน พฤหัสเดินช้าลงไปจนถึงหยุดนิ่ง ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาถึง 7 พฤศจิกา จะส่งผลให้เกิดความสั่นคลอน ไม่เชื่อมั่นในหลักวิชาการ หรือหลักธรรมอันถูกต้อง มีการยกหลักการมาใช้อย่างสับสน จะเกิดเรื่องไม่ชอบมาพากลในวงการศึกษาหรือวงการศาสนาทำให้ผู้คนเสื่อมศรัทธา ดินจะเริ่มไม่รับน้ำ เกิดน้ำขัง และไม่ซึมซับเข้าสู่ดิน ช่วงที่ 3 เป็นช่วงที่ยาวที่สุด ประมาณเดือนครึ่ง ดาวพฤหัสเริ่มเดินถอยองศากลับไปยังราศีมิถุน ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกาถึง 23 ธันวา เป็นช่วงที่วิปริตอย่างแท้จริง ส่งผลให้ดินชุ่มน้ำ พื้นดินไม่ซึมซับน้ำ จะเกิดน้ำท่วมได้ง่ายๆ พฤหัสพักและมีดาวมฤตยูโยกหลัง จะมีการใช้หลักการที่อาเพศ หมายถึงการนำความรู้มาใช้ในทางลบ ทำให้เกิดเพศภัย ผิดไปจากหลักการและคุณธรรมที่ถูกต้อง เกิดเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการศึกษาหรือศาสนา ทำให้ผู้คนเกิดวิกฤตศรัทธา ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์เฉพาะราศีไปดูกันเลยนะครับ
พยากรณ์ช่วงที่ 1 ระยะเวลา 22 วัน ดาวพฤหัสเดินปกติ คือตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 23 ตุลาคม 2568 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ ดาวพฤหัสได้ทำเนียบมหาอุดอยู่ที่ภพวินาศะ ส่งผลให้ห่างไกลจากผู้ใหญ่ที่นับถือ หรือผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือ จึงทำนายได้ว่าจะต้องห่างไกลจากผู้ใหญ่ ช่วงนี้ผู้ใหญ่ไม่ค่อยช่วย ต้องใช้ความรู้จากแดนไกล หรือผู้ใหญ่ที่อยู่ไกลในต่างประเทศจึงจะให้ความช่วยเหลือมาได้ นอกจากนี้ดาวพฤหัสส่งผลถึง 5 ราศีคือ ราศีกันเป็นภพกดุมภะ ผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือเรื่องเงินทอง ราศีพิจิกเป็นภพพันธุ เจ้าชะตาไม่ค่อยอยากเข้าหาผู้ใหญ่ หรือจะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัย หรือมีความขนขวายพยายามในเรื่องการหาความรู้การศึกษา ราศีมังกรเป็นภพอริ มีผู้ใหญ่ที่มีความรู้มาคอยเพ่งเล็งมาคอยจับผิด ราศีมีนเป็นภพมรณะ ส่งผลต้องโทษนะคะ ส่งผลทำให้ต้องห่างไกลเจ้านายหรือผู้ใหญ่ หรือจำเป็นจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องสุขภาพ และราศีพฤษภเป็นภพกัมมะ ส่งผลให้มีคนมาคอยช่วยเหลือในเรื่องงานของเรา นอกจากนี้จะมีดาวเกตและมฤตยูมาโยกหลังดาวพฤหัสทำให้ดาวเป็นก๊กวิญญาณ ส่งผลปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย กระทำสิ่งดีๆเมื่อใดก็จะได้สำเร็จสมตามความปรารถนาสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ดาวก๊กวิญญาณส่งผลดีในภพกัมมะและวินาศะนั้นทำให้การงานและสิ่งที่กระทำประสบแต่เรื่องดีๆ เมื่อทำสิ่งดี ยิ่งคิดว่าทำงานเพื่อบุญกุศลแล้วก็จะยิ่งประสบความสำเร็จ นอกจากนี้เมื่อส่งผลถึงภพวินาศะก็หมายความว่างานที่ทำคนที่ทำงานจะได้แคล้วคลาดปลอดจากความพินาศเสียหายต่างๆ ช่วงที่ 2 เป็นระยะเวลาประมาณ 15 วัน ดาวพฤหัสเดินมนตั้งแต่ 24 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์พฤหัสได้ทำเนียบมหาอุดเดินมนอยู่ที่ภพวินาศะจึงส่งผลเสียเรื่องผู้ใหญ่ไม่ให้ความช่วยเหลือหรือสิ่งที่อยู่ไกลเกิดความพินาศเสียหายแต่เราก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงความเสียหายนี้มากสักเท่าไหร่เพราะว่าภพวินาศะนั้นเป็นช่องเบียนเจ้าชะตาจึงมองเห็นเรื่องเหล่านี้อยู่ไกลๆเช่นมีคนใช้หลักการความรู้ที่ไม่ถูกต้องหรือมีการเมินเฉยต่อหลักการความรู้ที่ถูกต้องแต่เนื่องจากดาววิปริตตกวินาศทำให้ความเสียหายเหล่านั้นยังมาไม่ถึงตัวเราและในช่วงที่2นี้ดาวพฤหัสเดินมนก็ยังมีดาวเกตและมฤตยูมาคอยยกหลังกลุ่มดาวก๊กวิญญาณจึงยังส่งผลดีอยู่สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์จึงยังได้รับผลดีจากดาวก๊กวิญญาณทั้งในเรื่องงานและความแคล้วคลาดจากความพินาศเสียหายตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะต่อมาเป็นช่วงที่3ดาวพฤหัสเดินพักตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนไปจนถึง23ธันวาคม2568ใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีสิงห์ดาวพฤหัสได้ทำเนียบมหาอุดเดินพักอยู่ที่ภพวินาศะจึงส่งผลเสียในเรื่องไกลตัวหรือเรื่องที่อยู่ในต่างประเทศทำให้ผู้ใหญ่ที่อยู่ไกลทำเรื่องผิดๆไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเราจะเห็นผู้ที่อยู่ไกลนำหลักการมาใช้ในทางลบและทำให้เกิดภัยอาเพศจะเกิดเรื่องที่ไม่ถูกต้องกับสิ่งที่อยู่ไกลตัวและผู้ใหญ่ที่อยู่ไกลนี้เองทำให้เจ้าชะตาเกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นมาในวันที่ 9 พฤศจิกายนดาวเกตจะยกไปราศีเมษทำให้การโยกกันของดาวก๊กวิญญาณนั้นสลายตัวไปในช่วงที่ 3 นี้จึงควรใช้ชีวิตให้มีสติอย่างมากเพราะพฤหัสเองก็วิปริตเดินพักและมีมฤตยูโยกหลังคอยทำลายอีกด้วยเรื่องที่จะหวังให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยเว้นเสียแต่ว่าในดวงเดิมของเรามีราหูหรือเกตรอรับที่4ราศีก็คือร่วมคือราศีกรกฎเล็งคือมังกรโยกหน้าคือกันโยกหลังคือพฤษภพอมาโยกถึงพฤหัสมฤตยูจรมาก็จะครบก๊กวิญญาณก็จะช่วยเหลือไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้นมาได้ค่ะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการของเราจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรให้แฟนๆรายการ สมปรารถนา และปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่ความสุขทุกท่าน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ